ในรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทช่อง True for You เจอกับผู้ท้าชิงจากนนทบุรีเสาเอกออัจฉริยะครับ
ครับเดินเลยครับดีเซลเล็กครับเดินเร็วขึ้นด้วยครับยกนี้เนี่ยเอาจริงแล้วครับของจริงครับจับตาดูให้ดีครับทั้งสองคน ดีเซลเล็กเปิดเกมครับเดินเตะขวาครับเสาเอกบังได้ทันวางแข้งขวาขึ้นมาเอาแล้วครับเน้นแข้งกันมากขึ้นครับในยกนี้ ดีเซลเล็กเบียดอุ้ยเสาเอกมีหมัดขวาครับดีเซลเล็กยังไงครับเสียบซ้ายคืนนี่ครับไม่ยอมครับ ต่อยมาต่อยคืนไม่ได้ก็จริงแต่ขอเสียบคืนไป
อ่ะเดินเข้าไปครับเดี๋ยวดูครับคู่นี้ใครชิงทำก่อนครับซ้าย ซ้ายหน้าสาดยาวๆไปเลยครับเสาเอกครับ อยู่ที่การวางแผนอยู่ที่กลยุทธ์แล้วนะครับสู้กันที่กลยุทธ์ครับเอาแข้งซ้ายของดีเซลเล็กครับ ถีบเอาไว้ครับดีเซลเล็กถีบคืนเหมือนกันครับเสาเอก
นี่แหละครับถูกที่ถูกเวลาครับคู่นี้หนึ่งร้อยยี่สิบสองครับใครคือเบอร์หนึ่งของแผ่นดินเอาเกี่ยวได้คืนด้วยขวาครับอ่าไม่มีกินฟรีครับเตะมาเตะคืนครับอยู่ที่ไหวพริบครับใครหลงใครแหมกออกนิดเดียวนี่ ออกออกมาอุซ้ายครับเอาเกี่ยวได้คืนยังไงคืนด้วยแข้งซ้ายครับคืนอีกทีหนึ่งแม่คู่นี้ไฟแลบแป๊บๆเลยครับบนเวที
อาวุธทันกันครับอย่าหลุดอย่าล้มอย่างเดียวครับอาวุธทันกันอย่างที่บอกครับเดินขยับเข้าหาดีเซลเล็ก
ดูครับแข้งซ้ายมาครับเสาเอกยืนไกลๆคิดอะไรแบบอู้จังหวะนี้ครับหลุดเกือบไปครับแม่ ดีว่าโดนไม่เต็มครับหลบได้นิดนึงครับอ้าวหมัดขวามาครับเสาเอกดีเซลเล็กเบียดติดแล้วครับ เข้าวงในล็อกไว้ก่อนกดไว้ก่อนครับกรรมการชุมพลแยกออกมา ดีเซลเล็กเปิดเกมเดินต่อครับขยับเข้าไปโยกหาจังหวะนิดนึงแต่ว่าเสาเอกไม่โยกไม่ขยับครับไม่รอจังหวะเลยครับชิงออกทันที
เป็นนักมวยที่มีทุกอย่างนะครับทั้งคู่หมัดเท้าเข่าศอกมีครบเลยครับ ออยู่ที่ใครจะชิงจังหวะออกได้แม่นยำเมาซ้ายคืนด้วยหมัดมาแข้งขวาขวาคืนไปขยับมีศอก วงในยัดเข่าเข้าไปครับเอามีศอกมายัดเข่าคืนหมัดไปหมัดมาครับโอ้โหคู่นี้สุดๆเลยครับ
เอาละครับเสาเอกครับเน้นหมัดดีเซลเล็กก็ไม่ยอมแล้วครับเบียดเข้าไป เสาเอกถีบไปก่อนครับขยับเข้ามาเตะพับนอกจอยางครับเสาเอกดีเซลเล็กโยก ยับซ้ายยังไงดีครับกำลังคิดอยู่จะออกเลยโอ้โหเสาเอกไม่รอช้าครับดูครับสองแข้งดีเซลเล็กแข้งหนึ่งครับโอ้โห
โอ้โหคู่นี้หลากหลายรสชาติเหลือเกินครับมีทั้งฝีมือมีทั้งช็อตเข้าเบรกแบบว่ามวยบู๊มวยบุญครับนี่ครับโอ้โหขวาแล้วซ้ายสุดท้ายครับซ้ายสุดท้ายเป็นของดีเซล
โอ้โห
นี่แหละครับเข็มขัดแม่ใครก็อยากได้ครับนอกจากเท่แล้วยังรวยอีก ห้าหมื่น บาทอ่าวงในวงในดูจับแม่ตีได้ไหมถ้าตีไม่ได้ถ้าตีไม่ได้กรรมการแยกเลยครับนี่คือศึกเพชรยินดีออกอาวุธไม่ได้แยกทันทีครับ
ครับแล้วก็ทั้งคู่นี่ยังแทบจะไม่ได้ใช้ฟอร์มวงในมาสู้กันแล้วครับเล่นวงนอกครับเน้นความละเอียดความจุกจิกแล้วก็ช็อตต่อช็อตครับต่างคนต่างทำได้ดีครับมีจังหวะพลาดทั้งคู่มีจังหวะทำได้ทั้งคู่ครับก็ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆครับคู่นี้ครับสม นี่ครับสมศักดิ์ศรีจริงๆครับการชิงแชมป์ป้องกันแชมป์ครับโอ้โห ไม่ยอมกันครับอ้าวเสาเอกยังไงครับหมดยกครับโอ้โหคุณครับแอนตาซินครับแม่ส่งเสริมศิลปะแม่ไม้ muaythai ครับให้กับนักมวยได้โชว์กันบนเวทีใครทำได้ก็รับไปเลยครับรางวัลเอาละครับยกที่สี่ครับยืนใกล้ๆแล้วครับเดินเบียดเข้ามาครับดีเซลเล็กตามสไตล์เสาเอกก็ไม่ถอยครับชิงเดินเหมือนกันดูครับแข้งขวาไปดีเซลเล็กเบียดเข้ามา หาจังหวะครับยกแข้งยกขา มีจังหวะไหมแข้งขวาไปได้ครับเกี่ยวเกี่ยวเอาเอาลงได้แล้วครับเสาเอก
อ่ะอีกคนได้แข้งครับอีกคนเททิ้งเลยครับปลายเท้าชนปลายเท้าละ ตาต่อตาครับแข้งขวายกบังได้ โอ้โหแล้วสับเลยครับแม่ชิงสับเลยครับแล้วโดนแข้งดอกนี้ครับแม่มีเอียงเหมือนกันนะครับแล้วแม่ดูครับเดินเข้าไปโดนเทเลยครับ
โอ้โห
แฟนมวยดูแล้วให้คะแนนในใจด้วยนะครับเชื่อว่าคู่นี้นี่อาจจะถึงตัดสินแบบภาพช้าครับ ใกล้เคียงก็เอาแข้งซ้ายหน้าครับดีโซเล็กขยับเอาซ้ายไปครับคืนด้วยซ้ายเกี่ยวคืนได้ไหมครับถีบไว้ก่อนครับเสาเอกซ้ายอีกทีหนึ่งครับ ออกอาวุธกันไวมากครับยกนี้ยกสี่หมัดแล้วก็ตามด้วยแข้งขยับแข้งขวาไปเอาคืนด้วยหมัดโอ้
โอ้ย นี่ครับโอ้โหต่างคนต่างไม่ยอมแล้วครับเวลาโดนนี่เอาคืนกันทันทีครับแล้วก็มีจังหวะพลาดมีจังหวะทำได้ทั้งคู่เอาครับดีเซเล็กจับในได้โอ้ยเสาเอกแทงซ้ายไปทีนึงก่อนครับไม่รอ เด้งขวาไปครับดีเซเล็กก็แปะขวาขึ้นมากรรมการชุมพลบอกเดี๋ยวก่อนออกมาออกมาอยู่ข้างนอกดีกว่า มันกว่าโอ้ยแทงซ้ายครับเสาเอกดีเซเล็กแข้งซ้ายคืน เสียโอ้ยสับศอกซ้ายเอาแล้วครับแม่แต่ว่าดีเซเล็กยังเฉยครับโดนศอกยังเตะขวาขึ้นได้แบบเฉยๆ
เน้นๆแล้วครับมีดักเสียบมีสับศอกครับไม่ต้องแต่งตัวนานครับแต่ว่าดีเซลเล็กเนี่ยครับมีแข้งซ้ายโต้ขึ้นไปครับ จับได้จับได้หวดคืนเหมือนกันครับเอาซ้ายของใครคือดอกสุดท้ายของใครคือดอกสุดท้ายครับ
นี่ครับมวยเงินแสนเขาต่อยกันแบบนี้ครับมวยค่าตัวเงินแสนเขาเตะกันแบบนี้ครับโอ้โหชิงไหวชิงพริบเอาขยับมีศอกอ่าวงใน ตีตีได้ไหมตีได้ไหมครับยังยังยังไม่ชัดเจนนะครับกรรมการชุมพลแยกอีกครั้งหนึ่งครับ
มีเหลือบมองเวลาด้วยครับทางด้านของเสาเอกครับเตะขวาเข้าไปครับดีเซเล็กค่อยๆย่นเข้าไปค่อยๆเบียด เตะลูกนี้ครับแม่เข้าไม่เต็มครับดีเซเล็ก ไม่สนครับเตะขวาได้ เกี่ยวแล้วเสาเอกเกี่ยวขวาโอ้โหดูครับพันกันยิงครับคนหนึ่งเกี่ยวได้คนหนึ่งก็เกี่ยวคืนไม่มีใครยอมใครครับดูครับแม่ทีต่อทีดอกต่อดอกครับ
อย่าหาว่าผมขี้โม้เลยครับคู่นี้คงจะตัดสินด้วยภาพถ่ายครับโอ้โหทำไมมันใกล้เคียงแบบนี้ เดินเข้าหาครับค่อยๆขยับเข้าไปเกมของดีเซลเล็กลำเลียงเข้าไปหาใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ ขยับยังไม่ออกใครชิงออกชิงทำก่อนครับ แต่ว่าอย่าหลุดอย่าหลวมเหมือน อย่าหลุดอย่าหลวมอย่างเดียวครับถีบเอาไว้ก่อนครับทำลายสมาธิแข้งซ้ายแล้วเนี่ยครับโต้ขึ้นด้วยซ้ายหลุดไปครับแข้งของดีเซลเล็ก อ้าวแทงได้โดนแข้งคืนไปครับ
โอ้โหช่วงท้ายๆครับอ้าวซ้ายแข้งขวาไปคืนด้วยขวาครับโอ้เอามีศอกเอาขวางไว้ยัดเข่าเข้าไปเอาวงในวงในไม่โอ้โห
โอ้โห โอ้โห
ไม่อยากให้หมดยกเลยครับสุดมันครับพักก่อนแป๊บเดียวครับเดียวไม่ได้ครับ
โอ้โหเผลอแป๊บเดียวครับยกสุดท้ายซะแล้วครับคู่นี้
โอ้โหชกกันมันเหลือเกินครับออกอาวุธกันไม่หยุดครับบรรยายเพลินครับแม่เหลืออีกไม่ถึงสามนาทีแล้วครับว้าวศอกซ้ายเสาเอกครับ จับในดีเซลเล็กนี่ครับเกาะแน่นๆล็อกแน่นๆครับ กรรมการชุมพลแยกมาก่อน ก็ยังไม่มีใครหยุดเดินครับแม่คู่นี้นี่ สมราคาครับคู่เอกศึกเพชรยินดีแล้วก็เป็นการป้องกันแชมป์ครับดูครับโอ้โห เสียบเข่าซ้ายแม่ชุดนี้เสาเอกทำได้ดีครับ ดีเซลเล็กขยับเข้าไปเสาเอกควางแข้งขวานี่แหละครับความเร็วดีเซลเล็กเตะซ้ายเสาเอกแม่คืนไม่ได้ครับแทงซ้ายขึ้นมาเอ้าดูในครับเป็นของใครจังหวะนี้
อ่ะก็ต่างคนต่างตีทั้งคู่ครับ เสียบมาแล้วแหมพยายามเตะคืนแต่ว่ายังไม่เต็มแข้งครับแข้งซ้ายของดีเซลเล็กครับ ลำเลียงเกมเจอกันใหม่ครับอ้าวแข้งซ้ายติดบังครับ มีศอกสลับครับจับได้โต้คืนด้วยแข้งขวาและขวาสุดท้ายของดีเซลเล็กครับเตะแช่แล้วเนี่ยพยายามจะขึ้นบนครับขวาของเสาเอกครับแต่ว่ายังติดท่อนแขน
นี่แหละครับมวยถูกที่ถูกเวลาครับเป็นแบบนี้แหละครับดีเซลเล็กกับเสาเอกอ่าภาคที่สองครับจะจบลงแบบไหนยังน่าสนใจนะครับอ่าวงในครับวงในอ่าแหมมันมันมันใกล้เชือกไปนิดนึงครับกรรมการชุมพลแยกดึงมากลางเวทีเวลายังเหลือเลยครับ
นาทีครึ่งแล้วครับเสาเอกยังไม่หยุดเดินครับขณะที่ดีเซลเล็กดูจะมั่นอกมั่นใจในผลงานของตัวเองครับเดินเสียบขวาไปครับเสาเอก ได้หนึ่งทีแล้วครับเสาเอกขยับต่อดีเซลเล็กเตะซ้ายพาดไว้เสาเอกจับแม่ในไม่ได้ครับดีเซลเล็กรัดใต้ปีกดันเข้าเชือกตีแปะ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 เอารูปเอาทรงครับ กรรมการชุมพลต้องแยกแล้วครับเพราะว่าอยู่ใกล้เชือกครับทำอะไรกันไม่ได้ถนัดเท่าไหร่
ขยับเข้าหาครับเสาเอก แหมดูเกมเริ่มจะ ช้าลงไปอะครับ แต่ก็ยังพยายามเดินครับ มีศอกแต่ว่าบล็อกไว้นะอ้าวเลือดใครครับ
อ้าว เลือดมาแล้วครับเลือดสดๆบนเวทีครับแม่อยู่บนหน้าของดีเซลเล็กเอาแล้วครับแม่อีกเกือบเกือบหนึ่งนาทีครับเสาเอกยังไงครับเดินเบียดติด แต่ว่าดูเซเล็กดูดีเซเล็กไม่ตกใจครับแม่แม้ว่าจะมีเลือดไหลออกมาครับดูครับยังอยู่ในเกมของตัวเองครับรัดเอวแล้วก็หักทิ้งลงไปเลยครับโอ้โหดูเลือดครับ
โอ้โหเราเลือดไหลเยอะมากๆเลยนะครับที่หน้าผากของดีเซลเล็กครับ
โอ้โห ดูครับแม่ไหลใหม่ๆไม่เป็นไรครับคุณเอกแต่ว่าทำไปทำมามันจะเข้าตาหรือเปล่าครับ
อ๋อพี่ติ๊บเห็นแล้วหิวเลยครับ
ไม่
<laughs>
ไม่ใช่ผีปอบครับแม่ต้องชื่นชมทั้งสองคนครับวันนี้ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมครับ เหลือเวลาอีกยี่สิบวินาทีครับ
เออ เอาเอาอีกหน่อยครับเสาเอกเดินเข้าไป ดีเซลเล็กก็สวมหมวกกันน็อกแน่นๆครับ ถีบเอาไว้ ฉากออกมาครับ โอ้เนี่ยถีบหน้าเลยครับ พยายามตีกันเชียงหมุนออกซ้ายออกขวาครับ ดีเซลสไปเตะคืน เคยแพ้มาหนึ่งครั้งด้วยนะครับดีเซลเล็กครับวันนี้เดี๋ยวดูครับ จะป้องกันแชมป์ ร้อยยี่สิบสอง แล้วก็จะล้างตาได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าเดี๋ยวรออย่างเป็นทางการจากกรรมการทั้งสามท่านนะครับ
ครับ
แชมเปี้ยนอยู่ที่เดิมครับดีเซลเล็กบิวเจซี
And our champion, Red Corner, ดีเซลเล็ก บิวเจซี.